เราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ต่างปรารถนาความสุขความเจริญ สิ่งที่ดีงามที่เป็นมงคลเกิดขึ้นแก่ชีวิตของตน ด้วยกันทั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบว่า สิ่งที่เป็นมงคล คือการบำเพ็ญบุญ อันจะเป็นเครื่องสนับสนุน ให้เราบรรลุวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ สมบูรณ์พร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ตลอดจนถึงการบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้น บุญจากการบำเพ็ญทานรักษาศีล เจริญภาวนา จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับชีวิต ของเราทุกคน โดยเฉพาะบุญใสๆที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง เป็นสิ่งที่เราจะต้อง สั่งสมให้ได้เป็นประจำทุกวันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในสัปปุริสสูตรว่า สัตบุรุษผู้มีปัญญา อยู่ครองเรือน เป็นผู้ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นผู้กำจัดมลทินคือความตระหนี่ได้ ย่อมประสบกับนิพพานอันเกษม ชีวิตของผู้ครองเรือน จะต้องรู้จักสิ่งที่ควรทำและควรเว้น เช่นควรทำบุญให้ทาน อย่าตระหนี่ หรือควรขยันทำการงาน อย่าเกียจคร้านเป็นต้น สำหรับวันนี้ หลวงพ่อนะมีธรรมะ แต่ความกระจ่างในการดำเนินชีวิตมาฝาก ซึ่งเป็นการตอบคำถามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อพราหมณ์ท่านหนึ่ง ที่ได้ไปทูลถามพระองค์ท่าน แม้จะเป็นคำถาม ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสตอบพราหมณ์เพียงคนเดียว แต่สาระจากพุทธวิสัชนานั้น ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งกับทุกคน ที่ได้รับรู้รับทราบ โดยเฉพาะผู้ที่รักในการฝึกตน เพื่อมุ่งไปสู่เส้นทางสวรรค์และพระนิพพาน เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาล มีพราหมณ์คนหนึ่ง ชอบศึกษาหาความรู้ ความจริงของชีวิต จากสำนักต่างๆ เมื่อไปถามครูบาอาจารย์สำนักไหนๆ ก็ได้รับคำตอบ ที่ไม่ถูกใจสักที คือฟังแล้วก็ยังไม่เคลียร์ เหมือนในปัจจุบัน ที่มีผู้ถามว่า นรกสวรรค์มีจริงไหม ครูบาอาจารย์บางท่านตอบว่า คงมีจริงมั้ง เพราะเห็นตามตำรับตำราเขาว่ากันอย่างนั้น พราหมณ์ท่านนี้ ก่อนจะเข้าไปทูลถามพระพุทธองค์ ก็วิตกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มักจะตรัสสอนเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น สงสัยพระองค์จะไม่ทราบสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กระมัง ก็เลยอยากจะแก้ความสงสัยของตนเอง ตรงนี้ด้วย เมื่อได้โอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ จึงทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์สงสัยว่า พระองค์เห็นจะทรงทราบ สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างเดียวกระมัง ส่วนสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ไม่เห็นพระองค์ตรัสถึงเลย พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ เราตถาคต ย่อมรู้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ และไม่เป็นประโยชน์ทั้งสองอย่าง ท่านอยากรู้เรื่องอะไรก็ให้ถามมาเถิด พราหมณ์กราบทูลว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ขอพระองค์ได้ตรัสบอก สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระบรมศาสดาตรัสบอกทางแห่งความเสื่อม แก่พราหมณ์ว่า ถ้าใครก็ตามปฏิบัติตามนี้ ความเสื่อมย่อมมีแก่เขาอย่างแน่นอน คือ บุคคลที่นอนตื่นสาย เกียจคร้านไม่ยอมทำการงาน เห็นแก่นอน ชอบเดินทางไกลตามลำพัง และบุคคลที่เป็นชู้กับภรรยาคนอื่น ดูก่อนพราหมณ์ท่านจงปฏิบัติให้ถูกต้อง จงดำรงอยู่ในธรรม และเว้นสิ่งที่กล่าวมานี้เถิด และความหายนะ ความเสื่อมเสียชื่อเสียงก็จะไม่มีแก่ท่าน ทางแห่งความเสื่อม ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่พราหมณ์นั้น มันนำมาพินิจพิจารณาแล้ว เป็นสิ่งที่เราพึงละเว้น และปรับปรุงแก้ไข ข้อบกพร่องในตัวของเรา ให้รวดเร็วที่สุด เพื่อจะได้ขจัดนิสัยที่ไม่ดีออกไป แล้วก็เอาอุปนิสัยที่ดีๆเข้ามาแทนที่ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เรามาศึกษา รายละเอียดกันดูนะจ๊ะ ทางแห่งความเสื่อมประการแรกคือ การนอนตื่นสาย ในสมัยปู่ย่าตายายของเรา ท่านจะสอนให้ลูกหลานตื่นแต่เช้า มาสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ให้จัดเตรียมอาหารหวานข้าว ไว้ใส่บาตรพระ จะได้สร้างทานบารมีตั้งแต่เช้า ดวงตะวันขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามเช้า เพื่อความสว่างไสวแก่โลกฉันใด เราก็ต้องตื่นแต่เช้า เพื่อดำรงตนเป็นผู้ให้ฉันนั้น บรรพบุรุษของเรา จึงมีคำพูดติดปาก ที่ลูกๆหลานๆจะได้รับการสั่งสอนสืบต่อกันมาว่า อย่านอนตื่นสาย อย่านายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน แล้วสมบัติใหญ่จะไหลมาเทมา ทางความเสื่อมข้อที่สองคือ ความเกียจคร้าน เช่นเกียจคร้านในการเรียนหนังสือ เกียจคร้านในการทำงาน หรือเกียจคร้านในการเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น คนที่จะเอาดีได้ ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน ถ้าอาศัยความขยันหมั่นเพียรดังนั้น ผู้รู้ทั้งหลายจึงกล่าวสอนเอาไว้ว่า ความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขอให้เพียรพยายามไปเถิด แม้สติปัญญาไม่ค่อยจะดี แต่ก็สามารถเอาดีได้ เพราะอุปสรรค แพ้คนขยัน แต่มันชนะคนที่ขี้เกียจ แม้พระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ความขยันหมั่นเพียรเท่านั้น จึงจะสามารถ นำพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ทางความเสื่อมข้อที่สามคือ การเป็นคนที่มีนิสัยเจ้าโทสะ อารมณ์ร้าย อารมณ์ร้อน บุคคลเหล่านี้ มักจะไม่เป็นที่ต้องการของใคร เพราะจะนำแต่ เรื่องร้อนใจมาให้ มนุษย์ทุกคน ปรารถนาสภาพแวดล้อมที่ดี มีความสุขกายสุขใจ เพราะ ร่มไม้เย็น หมู่นกกาก็จะชอบอาศัย คนที่ใจเย็น ใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้ เพราะเข้าใกล้แล้ว เย็นทั้งกาย เย็นทั้งใจ ทางความเสื่อมข้อที่สี่คือ เห็นแก่นอน หมายถึงผู้ที่ ใช้เวลานอนมากเกินปกติ แต่เป็นเด็กก็ควรนอนประมาณแปดชั่วโมง ผู้ใหญ่ก็ไม่ควรเกินหกชั่วโมงต่อวัน บางคนก็เห็นแก่นอน คือหลับทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้เสียเวลาทำการงาน เสียเวลาสร้างบารมี พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเตือนไว้ว่าการเห็นแก่นอน เป็นหมันสำหรับผู้ประพฤติธรรม เพราะผู้ประพฤติธรรม ต้องเป็นผู้ตื่นอยู่เสมอ ทางความเสื่อมข้อที่ห้าคือ การเดินทางไกลตามลำพัง ที่ว่าเป็นทางแห่งความเสื่อม เพราะเป็นอันตรายต่อตนเอง ทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องจากในระหว่างการเดินทาง พยันตรายสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทั้งอันตรายจากโจร หรือคนแปลกหน้า รวมไปถึงอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ การไปไหนมาไหนเป็นหมู่เป็นคณะ จะเกิดความอุ่นใจ ไม่ต้องหวาดระแวงภัยต่างๆมาก จนไม่เป็นอันกินอันนอนนะจ๊ะ ทางความเสื่อมข้อสุดท้าย ที่ทรงแสดงแก่พราหมณ์ก็คือ อย่าไปเป็นชู้กับภรรยา หรือสามีของคนอื่น ชีวิตของผู้ครองเรือนนั้น ความจริงใจต่อกันมีความสำคัญมาก สามีภรรยาต้องจริงใจต่อกัน และไม่ไปล่วงละเมิด ในสามีภรรยาของผู้อื่น ถ้าใครไปยุ่งเข้า แสดงว่า กำลังนำความหายนะ มาสู่ตนเองและครอบครัว เพราะถือว่า เป็นการประพฤติผิดศีลข้อที่สาม คือ กาเมสุมิจฉาจาร เป็นการทำร้ายจิตใจ ของสามีภรรยาที่รักกัน ทำให้ครอบครัวของเขาต้องแตกแยกกัน ธรรมะ ที่เราฟังมาแล้วนี้ สรุปสั้นๆก็คือ นอนตื่นสายกายเกียจคร้าน สำราญตนเห็นแก่นอน อารมณ์ร้อนเจ้าโทสะ จะไปไหนก็ ไปตามลำพัง มุ่งหวังเป็นชู้กับผู้อื่น ชีวิตต้องสะอื้นเพราะหายนะครอบงำ สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่ควรประพฤติปฏิบัติทั้งสิ้น และต้องปรับปรุงตนเองอยู่ตลอดเวลา อย่าให้ทางความเสื่อมเหล่านี้ เกิดขึ้นกับตัวเรา พราหมณ์ได้ฟังแล้วก็รู้สึกชอบอกชอบใจ เพราะได้ตรองตามแล้วก็เห็นดีเห็นงามด้วย จึงได้เปล่งเสียงสาธุการ สรรเสริญพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์เป็นบุคคลผู้เลิศ และประเสริฐที่สุดในโลกอย่างแท้จริง ทรงรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ และไม่เป็นประโยชน์ พร้อมกับทรงแสดงสิ่งนั้นอย่างแจ่มแจ้ง เห็นไหมจ๊ะ ว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นน่ะ มีความงดงามทั้งในเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย ใครได้ยินได้ฟังแล้วก็บังเกิด ความเลื่อมใสมากยิ่งขึ้น ที่เคยสงสัยก็แจ่มแจ้ง และสามารถ น้อมนำไปปฏิบัติได้จริง อีกทั้งเกิดประโยชน์ใหญ่แก่ผู้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ลูกๆทุกคน จะต้องฝึกตนให้เป็นผู้หนักในธรรม ฟังธรรมะบทไหนแล้วก็จะได้ดูเบา ให้รู้จักนำไปขบคิด ไตร่ตรอง และลงมือประพฤติปฏิบัติกัน แล้วเราก็จะสมหวังในชีวิต ไปทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย แข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข